สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโรคหมอนรองกระดูกไขสันหลังทับเส้นประสาทกันนะคะ โรคหมอนรองกระดูกไขสันหลังทับเส้นประสาทนะคะ คือภาวะที่หมอนรองกระดูกนะคะ เกิดอาการเสื่อมหรือว่ามีการเคลื่อนออกจากตำแหน่งปกติค่ะ จนไปกดทับเส้นประสาท เกิดการอักเสบ ส่งผลให้มีอาการปวดชาอ่อนแรงค่ะ หมอนรองกระดูกไขสันหลังทับเส้นประสาทมีทั้งหมดสี่ระดับนะคะ ระดับเริ่มต้น หมอนรองกระดูกนะคะ เริ่มมีอาการโป่งออกมาเล็กน้อย แต่ยังไม่แตก ไม่มีอาการรุนแรง อาจจะมีอาการปวดหลังนะคะ เป็นครั้งคราวค่ะ สามารถบรรเทาอาการปวดนะคะ ได้ด้วยการปรับพฤติกรรม การทำกายภาพบำบัดค่ะ ระดับที่สองนะคะ หมอนรองกระดูกปิ้นค่ะ หมอนรองกระดูกปิ้นนะคะ ออกมานะคะ แต่ยังไม่มีอาการแตกหรือว่าฉีกขาดค่ะ เริ่มมีการกดทับเส้นประสาท ทำให้มีอาการปวดชา หรือว่าอ่อนแรงค่ะ ต้องรับการรักษานะคะ ด้วยยาค่ะ กายภาพบำบัด และหลีกเลี่ยงการทำงานหนักค่ะ ระดับที่สามนะคะ หมอนรองกระดูกแตกค่ะ เนื้อหมอนรองกระดูกนะคะ แตกดันออกมาจนเกิดการกดทับของเส้นประสาทมากขึ้น ทำให้มีอาการปวดรุนแรง ชาร้าวลงขานะคะ หรือว่าชาลงแขนค่ะ รักษานะคะด้วยการกินยาค่ะ ฉีดยาสเตียรอยด์นะคะ หรือว่าแพทย์นะคะอาจจะพิจารณาให้ต้องผ่าตัดค่ะ ระดับที่สี่นะคะ คือระดับรุนแรง คือระดับที่หมอนรองกระดูกนะคะ แตกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หลุดเข้าไปในโพรงประสาทนะคะ ทำให้เกิดการสูญเสียการควบคุมของกล้ามเนื้อ หรือว่าสูญเสียการควบคุมของระบบการขับถ่ายค่ะ ปกตินะคะ ก็จะต้องรักษาด้วยการผ่าตัด เนื่องจากอาการรุนแรงมาก แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบถาวรค่ะ สาเหตุนะคะของหมอนรองกระดูกไขสันหลังทับเส้นประสาทนะคะ ก็จะมีหนึ่ง การเสื่อมตามวัยนะคะ ก็จะทำให้เออหมอนรองกระดูกอะค่ะ มีการเสื่อมสภาพลดลง เกิดการแตกหรือว่าปิ้นออกมาค่ะ สองนะคะ การยกของหนักหรือว่าการยกของผิดท่านะคะ ก็จะทำให้เกิดการเพิ่มแรงดันนะคะ ของกระดูกไขสันหลัง ทำให้ไปกดทับเส้นประสาทเกิดการปวดได้ค่ะ สามนะคะ อุบัติเหตุค่ะ หรือการบาดเจ็บ เช่นการหกล้ม เกิดการกระแทกอย่างรุนแรงค่ะ สี่ พฤติกรรมไม่เหมาะสม การนั่งท่าเดิมเป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็จะทำให้มีการกดทับของระบบกระดูกไขสันหลัง แล้วก็ไปทับเส้นประสาทได้ เกิดอาการปวดได้ค่ะ ห้านะคะ น้ำหนักเกินตัวค่ะ ทำให้กระดูกไขสันหลังของเรานะคะ ได้รับการรับน้ำหนักที่มากเกินไปก็จะมีอาการปวดค่ะ อาการของหมอนรองกระดูกไขสันหลังทับเส้นประสาทนะคะ หนึ่งนะคะ ก็จะมีอาการปวดหลังร่วมกับร้าวลงขาค่ะ สองนะคะ การรับรู้ความรู้สึกเปลี่ยนไปก็คือเช่น มีอาการชา แล้วก็มีอาการซ่านะคะ บริเวณขาลงไปถึงตามบริเวณที่มีเส้นประสาทมาเลี้ยงค่ะ สามนะคะ กล้ามเนื้อต้นขาหรือเท้านะคะ อ่อนแรงค่ะ เช่น พบในลักษณะปลายเท้าตกค่ะ ไม่สามารถกระดกเท้าได้ หรือว่าไม่สามารถเดินลงน้ำหนักเท้าได้สองข้างเท่ากันค่ะ สี่ มีอาการปวดนะคะ ขยับหรือว่าเคลื่อนไหวนะเหยียดตรงเนี่ยไม่ได้ เปลี่ยนท่าทางลำบากค่ะ ห้านะคะ มีอาการปวดหลังมากนะคะ ขณะไอหรือว่าจาม การดูแลตนเองนะคะ ก็จะมีการแนะนำนะคะ ให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ ก็คือลุกจากที่นอนนะคะ โดยใช้แขนนะคะ ช่วยพยุงหรือว่าพลิกตะแคงตัวนะคะ ก่อนที่จะมีอาการลุกนั่งค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการนั่งท่าเดิมนะคะ เป็นเวลานานเกิน สามสิบ นาที ควรเปลี่ยนอิริยาบถทุกๆครึ่งชั่วโมง หลีกเลี่ยงการก้มยกของหนักนะคะ หากมีความจำเป็นก็ให้ย่อเข่าลงค่ะ ใช้แรงจากแขนเพื่อยกสิ่งของค่ะ สองนะคะ ใช้ความร้อนหรือความเย็นนะคะ บรรเทาอาการปวดค่ะ การประคบร้อนนะคะ ก็เพื่อลดอาการตึงของกล้ามเนื้อและเพิ่มการไหลเวียนโลหิตค่ะ การประคบเย็นนะคะ ก็หากมีอาการอักเสบหรือปวดรุนแรงก็อาจจะใช้การประคบเย็นได้ในช่วงแรกค่ะ การควบคุมน้ำหนักตัวนะคะ น้ำหนักตัวที่มากเกินไปก็อาจจะไปเพิ่มแรงนะคะ กดดันให้กระดูกสันหลังอะค่ะ รับน้ำหนักมากเกินไป แล้วก็สี่ค่ะ การใช้ยานะคะ ยาแก้ปวดก็จะแนะนำเป็นยาพารานะคะ หากมีอาการรุนแรงนะคะ อาจจะต้องใช้ยาคลายกล้ามเนื้อหรือฉีดยาสเตียรอยด์ก็ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ค่ะ ห้า หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เสี่ยงต่ออาการกำเริบนะคะ ก็คือการที่เรานอนบนที่นอนที่นุ่มเกินไปอะค่ะ มันก็จะมีการรองรับสรีระเราได้ไม่ดี ก็จะทำให้เรามีอาการปวด แล้วก็หลีกเลี่ยงการก้มเงยหรือบิดตัวอย่างรวดเร็วค่ะ หลีกเลี่ยงการยกของหนักหรือนั่งไขว่ห้างนะคะ เป็นเวลานาน หกนะคะ พบแพทย์หากอาการไม่ดีขึ้นก็คือมีอาการชาอ่อนแรงที่ขาหรือว่าควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ค่ะ ก็ควรรีบไปพบแพทย์ ต่อไปอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เมื่อเรามีอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ มวลกระดูกของเราอะค่ะ ก็จะลดลง ดังนั้นนะคะ ก็ควรทานอาหารเสริมนะคะ ก็เช่นแคลเซียมค่ะ จะช่วยเสริมสร้างการแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะ กระดูกนะคะก็จะมีนมโยเกิร์ตนะคะ หรือว่าบางท่านก็อาจจะทานชีส แต่ควรทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ผักใบเขียวเช่น คะน้า บรอกโคลี ผักโขมค่ะ งาดำ เต้าหู้ค่ะ แล้วก็วิตามินดีค่ะ ช่วยเสริมสร้างการดูดซึมแคลเซียมให้ดีขึ้น อาหารที่เป็นวิตามินดีก็จะมีไข่แดง แต่ไข่แดงก็ไม่ควรรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป เพราะว่ามีคอเลสเตอรอลที่ค่อนข้างสูงค่ะ เห็ดบางชนิดก็เช่นเห็ดหอม เห็ดไมกัดเกะค่ะ ปลาทู ปลาสลิด ปลาช่อน ปลาดุก ปลานิล ก็จะมีวิตามินดีที่สูงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอาหารประเภทการสารที่ต้านการอักเสบ ก็จะช่วยลดการอักเสบของเส้นประสาทหรือหมอนรองกระดูกได้ ก็จะมีขมิ้นชัน ขิงนะคะ ชาเขียว หรือว่าเป็นพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ เช่นสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ต่างๆค่ะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง ไม่ควรรับประทานนะคะ ก็จะมีอาหารที่มีน้ำตาลสูง เช่น ขนมหวาน น้ำอัดลม เพราะว่ามีฤทธิ์ไปเพิ่มการอักเสบค่ะ หรือท่านใดที่ทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง แล้วก็คิดว่าอาจจะลดไม่ได้ แบบเลิกขาดไม่ได้ก็อาจจะมีการลดนะคะ ลดลงทีละนิดน้อยนะคะ อาหารแปรรูป แล้วก็อาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ เช่น ไส้กรอก เบคอน อาหารทอดนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงค่ะ เครื่องดื่มนะคะ พวกแอลกอฮอล์ คาเฟอีนนะคะ ก็ควรจะลดปริมาณในการกินลง เพราะว่าอาจจะทำให้ไปลดการดูดซึมของแคลเซียมได้ค่ะ